สวัสดีครับคุณลุงไอทีครับ ก็เคยบอกเนาะว่าจะติดโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ผมติดน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมเหลือเดินสาย ร้อยท่อนิดหน่อยนะครับ ตรงสาย ground แค่นั้นนะ ก็อันนี้นะครับเป็น สอง ตัว สาม ตัวนะครับ รวมแบตด้วย ที่หลักๆนะ เพราะว่าตรงหลังคาตรงแผงตรง ตู้ main breaker คงไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ มันไม่ได้สำคัญอะไรมาก ก็ที่สำคัญก็คือมีอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวซ้ายมือนี่ ตัวขวามือคือตัว combiner นะครับ ตู้ combiner หรือตู้เบรกเกอร์นั่นแหละนะครับ ทุกอย่างมันจะเข้ามาที่นี่นะครับ อันนี้สาย ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เบอร์สี่ผมใช้แค่เบอร์สี่นะครับ เอ่อ อะไรนะ เบอร์สี่มันก็รับได้พันโวลต์แล้วอ่ะ มันสบายๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แพงสุดในการ ทำ ชุดนี้นะครับ ตัวนี้ สี่หมื่น กว่า นะครับ สองร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ผมซื้อมาจากร้าน โซล่าสบายๆนะครับ โฆษณาให้เขาหน่อย แม่ค้าแบบผมทักไป ดึกแล้วแม่ค้ายังตอบอยู่เลย นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ก็จะมี เอ่อ เบรกเกอร์นะครับ อันนี้เป็น เอ็ม ซี ซี บี นะครับ ก็แนะนำว่า สายออกจาก แบตเตอรี่นะครับ เข้าที่หัวเบรกเกอร์นะครับ เพราะว่า ไฟที่วิ่งเข้ามันจะวิ่งทางนี้นะครับ แล้วก็ออกกลับไปที่ ที่ตัวอินเวอร์เตอร์ อย่าไปต่อจากอินเวอร์เตอร์เข้าหัว แล้วก็ เอาตูดออกไปแบตนะครับ มันไม่ช่วยอะไร นะครับ อันนี้พูดตามหลักเนาะ ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคุณลืมบอก ผมเป็นผู้ใช้งานนะครับ แต่ผมก็พออธิบายได้ นะนะครับ ตู้ combiner นะครับ หลักๆก็จะมี เอ ที เอส แล้วก็พวกเบรกเกอร์ต่างๆ บาบาบานะครับ อย่าลืมแยก ground ดี ซี กับ ground เอ ซี อ่า อันนี้ง่ายๆนะครับ ขาไฟที่ออกไปใช้ในบ้านทั้งหมดก็คืออยู่นี่นะครับ จาก Sinotimer นะครับ Sinotimer ผมไปซื้อแบบมี Wi-Fi มาเปลี่ยนด้วยนะ คือที่ซื้อมาตอนแรกเขาเป็นแบบ เอ่อ แบบธรรมดานะครับ ผมเปลี่ยนเปลี่ยนแบบที่ต่อ Tuya ได้นะครับ พอต่อ Tuya ได้ผมก็ทำ automation ได้อีก นะครับ แล้วก็มีพวกนี้นะครับ ก็ต่อต่อกันไปนะครับ ให้ช่างเขาต่อ นะครับ เราจะต่อเองก็ได้ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ มันก็ L ต่อ L N ต่อ N นะครับ ก็ดูคุยถูกกันแล้วกัน เนาะ เอ ที เอส ก็เขาก็ตอบมาให้อยู่แล้วนะครับ เอ ที เอส ก็ไปศึกษากันดูนะครับ แนะนำว่าไม่ต้องซื้อแบบสลับเร็ว ซื้อแบบสลับช้าก็พอ เพราะว่าระบบไฮอินเวอร์เตอร์มันมีไฟของมันตลอดนะครับ ยกเว้นให้ ไอ้นี่เสียหรือไอ้นี่ดับ มันถึงจะดีดกลับไปไฟการไฟฟ้าซึ่งมันก็ถูกแล้วนะครับส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ Power นะครับ Power เอ็ม อาร์ หกพันสองร้อย วัตต์นะครับ ผมต่อแผง ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ string เดียว คือจริงๆต่อห้าคูณสองเป็นสอง string แล้วก็มาขนานกันนะครับกลายเป็น string เดียว นะครับ ได้ ก็ เป็นสูตรที่แนะนำแล้วกันนะครับ ใครจะต่อ เอ่อใครมี ตอนนี้มันผมเห็นมีของแผงของ เจ เอ Solar นะครับ ของ เอส ซี จี ที่เขาขายอ่ะ ก็เอาตัวนั้นก็ได้ห้า ห้า สิบแผงนะครับ ต่อ ห้า แล้วก็คูณสองมาเข้าตัวนี้ได้ ก็น่าจะได้เหมือนกันอ่ะ หกพัน กว่า มันจะเกินไปหน่อย แต่ว่ามันมันก็พอดีพอดีอ่ะ เพราะว่าจริงๆมันจะได้ไม่เต็มนะครับ ก็ตัวนี้เด็ดยังไง คือมันถูกนะครับ ผมได้มาไม่ถึงหมื่น บอกเลยว่าได้มาไม่ถึงหมื่นนะครับ หกพันสองร้อย วัตต์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แต่ที่ลองใช้นะ ตอนใช้ก็คือสมมติอันนี้ผมใช้แบตอยู่นะ สมมติผมไฟผมโหลดอยู่ แปดร้อย วัตต์นะครับ นี่เห็นไหมการไฟฟ้านิ่งเลย ถ้ามีถ้าถ้ามันเดี๋ยวถึง สี่สิบแปด ปุ๊บ เดี๋ยวจะมีการไฟฟ้าวิ่งเข้ามาเป็นเส้นบายพาสนะครับ เข้ามาที่บ้านสีเขียวๆเนี่ย อีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนเนี้ย มันจะใช้แบตล้วนเลย ถ้ามีแผงมันจะอยู่ตรงนี้ พอดีผมมาถ่ายตอนนี้มันสี่ทุ่มกว่าละ นะครับ ก็สูตรนี้มันจะทำให้ผมใช้ ที โอ ยู ได้นะครับ ผมก็เพิ่งยื่นขอ ที โอ ยู ไป นะครับ ก็ โซล่าอยู่นี่นะครับ การไฟฟ้าอยู่นี่ แล้วก็แบตอยู่นี่ ผมตั้งตัดไว้ที่ สี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยว สี่สิบแปด มันก็จะมีการไฟฟ้าวิ่งมาแทน นะครับ ก็ระบบนี้ เอ่อ ไม่ใช่ต้องบอกอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือ สมมุติผมใช้ไฟ หนึ่งพัน ไอ้ตรงโซล่านะครับ ผมติดไว้ ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหม สมมติถ้าไฟมันมาเต็มๆเลย ไฟมันเต็มๆก็น่าจะสัก สามพัน สี่พัน กว่าใช่ไหม แต่ว่า สมมติผมใช้พันเนี่ย มันก็ดูดมาดึงมาแค่พันนะครับ แล้วถ้ามี ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะ มันก็จะดึงมาพันเท่าๆกัน แต่ถ้าเรามีแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีดึงโหลดกลับมาที่แบตเตอรี่อีกนะครับ ซึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า เอ่อทำไมถึงไม่ต่อจากอินเวอร์เตอร์เข้าหัวเบรกเกอร์เลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับ แนะนำว่า เอ่อชาร์จแบตนะครับ ไม่ควรเกิน สามสิบ แอมป์ เพราะว่าลอง สี่สิบ แอมป์แล้ว เอ่อ overheat นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น สามสิบ แอมป์พอนะครับ สามสิบ แอมป์ยังเคย overheat ทริกไปรอบนึง แต่ว่าไม่เป็นไร ผม ผมไปทำ automation เปิดแอร์เอา นะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนช่วงมันร้อนๆร้อนๆจริงๆ คือจริงๆผมใช้ไฟตอนกลางวันประมาณพัน อย่างมากก็พันห้าร้อยวัตต์เนาะ มัน มันเหลือๆอยู่แล้วอะ เหลือมันก็ไปชาร์จเข้าแบตนะครับ แล้วก็ยังพอเหลือก็การเปิดแอร์ตัวหนึ่งสบายๆอะอยู่แล้วนะ ก็โอเคมันเป็น เอ่อ hybrid inverter ที่ดีมากๆ ทำ on grid ก็ได้ แต่ว่า มันไม่ได้ผ่าน list การไฟฟ้า ผมก็เลยทำ off grid เป็น off grid hybrid นะครับ แล้วบังเอิญมัน ไม่ได้กะนะ ไม่ได้กะว่ามันจะ เอ่อมีแบบ เรียกว่า คำนวณกันย้อนให้นะครับ ก็คือมันจะไม่ มันจะไม่ย้อนกลับไปการไฟฟ้า เพราะมันมันดึงมาใช้พอดีนะครับ เหลือมันก็ปล่อยทิ้งลงกาวอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คือพระเอกของเราคือไอ้นี่ มันมีหลายรุ่นนะ ต้องลองเลือกกันดูนะครับ อ่า ก็หลายยี่ห้อหลายรุ่นเนาะอันนี้ก็บอกอย่างนี้แล้วกันนะครับก็ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่ามันถูกแค่นั้น นะครับดีไม่ดีไม่รู้ประกงประกันอะไรของจีนเอาเข้ามาบอกว่าประกันสองปีไม่รู้ใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยใช้ได้แล้วแหละนะครับ เงินลงทุนอะไรไปยังไง บอก กลมๆไปเกือบเกือบแสนห้านะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะคืนทุนภายใน สี่ปีนะครับก็เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมเปลี่ยนไป ที โอ ยู เนาะ เนี่ยสี่ทุ่มกว่าละ สี่ทุ่มกว่าผมจะดึงไฟกันไฟฟ้าเข้ามา ฟรุป ใช่จ่ายค่าไฟสองบาท จากสี่ทุ่มถึง เช้านะครับ พอเช้าเนี่ยสักเจ็ดโมงเนี่ยแผงก็กลับมาทำงานแล้ว นะครับพอแผงมากลับทำงานไฟมันก็จะเริ่มกลับมาเลี้ยง พอมันมีไฟมันก็จะมาผสมไฟนะครับแล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว คำนวณว่า จะดึงไฟจากการไฟฟ้าเท่าไหร่ นะครับ พอแดดออกเรื่อยๆนะครับมันก็จะมาเข้ามาชาร์จแบตผมตั้งแบตไว้ที่ สี่สิบแปดใช่ไหม สี่สิบแปดเนี่ยมันก็ชาร์จไปเรื่อยๆพอมันถึงผมตั้งกลับมาที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสามปุ๊บ มันจะมาวิ่งแบตแทนละแบตกับแผง แล้วมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะหยุดหมุน ซึ่งกระบวนการเนี่ยจะเสร็จก่อนสิบโมง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือถ้าใครจะตั้งต่ำกว่านี้ก็ได้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะกลับมาตั้งแค่ห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบสองพอนะครับห้าสิบสามดูจะสูงไปหน่อย เนาะเพราะว่าแบตมันจะเต็มที่ห้าสิบแปดนะครับห้าสิบเจ็ดผมตั้งไว้ที่ห้าสิบเจ็ดด้วยผมไม่ได้ตั้งห้าสิบแปดนะครับก็คือ แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี มันได้ประมาณนี้นะ นะครับอ่ะ มีอะไรที่ต้องพูดอีกไหมเพราะว่า ผมอยากให้คลิปมันจบที่สิบนาทีนะครับ ก็ อยาก ให้ ลองมาคุยกันนะครับอย่างที่บอก ผมอาจจะต่ออะไรผิดนู่นนี่ผิดก็ได้นะครับไม่รู้ เนี่ยอย่างอันนี้ก็มีตอนแรกร้านเขาก็ต่อผิดนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรร้านเขานะครับก็คือ เขาอาจจะต่อมาถูกก็ได้นะเขาอาจจะคิดว่ามันมันไม่เป็นไรแต่ผมผมซีเรียสผมก็เลยเปลี่ยนนะครับอย่างตอนแรกเขาเอาสองตัวเนี่ยไอ้ circulation ของ เอ ซี กับ ดี ซี มารวมกันที่ ground ของ ground เดียวกันอะ เออผมก็เลยผมก็ไปซื้อมาใหม่เพิ่มอีกตัวนึงผมก็เจาะง่ายๆเลยนะ ติดไป นะครับแล้วก็ไปตอกผมตอกเสาเพิ่มไว้อยู่แล้วนะครับผมตอกเสา ground สองเส้นนะครับของ เอ ซี เส้นหนึ่ง ดี ซี เส้นหนึ่ง เนาะแล้วก็ต่ออยู่แล้วผมก็ก็มาใส่ใส่ใส่ นะครับ แล้วก็มีแบบเนี้ยแบบตู้เนี้ยตอนแรกก็ช่างก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง เดินกราวก็ได้ผมก็เอ้า มันจะได้เหรออ๋อแต่ไหนๆเดินมาแล้วผมก็เลยเดินไปจบ นะครับก็ ลองคุยกันดูมัน เมื่อบอกอย่างนี้ถ้าใครกอมานะครับดูตอนสรุปนะผมบอกเลยว่า คุณต้องลอง เล่นบ้านคุณเองมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ก็ ลองดูลองคุยกันดู ผมปรึกษาร้านคุณอู่ร้านไทยซูเปอร์โฟนอะ ทุกวันอะ ไม่รู้เขารำคาญหรือเปล่าอะแต่ผมคุยกับเขาตลอดเพราะว่าเขาเขาติดระบบใหญ่กว่าผมนะครับอันนี้ผมติดก็คือบ้านทาวน์โฮมสองชั้นง่ายๆประมาณเนี้ย เนาะ ก็ลองลองดูนะครับอันนี้ก็ผมหน่วยกล้าตายแล้วกัน นะครับประมาณนี้สวัสดีครับ